สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋ง ทั้งทั่วไทยและทั่วโลกครับพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่กับช่องบ่าวตุ๊ JO2 Official นะครับพี่น้อง ตอนนี้บ่าวตุ๊ก็กำลังสิเดินทางไปวัดโกรกกราก สมุทรสาครนะครับ มาให้กำลังใจสาวน้อยเฮานะครับ แล้วก็ไปให้กำลังใจอีหล่านำครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มีของฝากไปให้อีหล่านำครับ เป็นผ้าแพร ผ้าพันคอครับ คล้ายๆ บ่าวตุ๊นี่นะครับพี่น้อง แต่ว่าเป็นของผู้หญิงนะครับ เพราะว่าต้องโต้ลมหนาวอีกหลายมื้อเนาะครับ ก็เป็นห่วงเพิ่นนะครับ อุ้ย หนาวแฮงพี่น้อง อยู่จังหวัดนนท์นี่ ตอนนี้โอ้โห 2 มื้อแล้วครับ หนาวแฮงครับ แล้วก็มื้อนี้มีของฝากไปฝากพี่คำมอดเนาะครับพี่น้องนี่ แล้วก็ไปฝากพ่อแหลมนำ หลังจากที่ปีใหม่นะครับ บ่าวตุ๊ก็ไปร่วมงานขึ้นบ้านใหม่ของอีหล่านะครับ พ้อพี่คำมอดครับ ก็เลยบอกเพิ่นว่าเดี๋ยว เลยถามเพิ่นว่ากินกบบ่นะครับ เพราะปกติบ่าวตุ๊เป็นคนมักกินกบนะครับ มักอ่อมกบ ผัดกบนี่นะครับพี่น้อง มักเนื้อมันนะครับ เนื้อมันแน่นๆ ดีนะครับ เลยมักกิน ก็เลยถามพี่คำมอดว่ามักกินบ่หรือว่ากินบ่นะครับ เพิ่นว่ากินอยู่นะ ก็เลยว่าเดี๋ยวถ้าลงมากรุงเทพฯนะครับ สิซื้อไปฝาก เพราะว่าแถวบ้านเนี่ยมันมีหม่องขายที่ว่าเขาเจ้าแยกเฉพาะน่องขายแม่นพี่น้อง งึดอยู่ บ่น่าเชื่อที่มีแบบนี้ขายนะครับ เนี่ยพี่น้อง น่องอย่างเดียวเด้ คือเพิ่นแยกแต่น่องขายอะ มีแต่น่องล้วนๆ เลย แบบผู้ใดมักกินกบเนี่ย โอ้โห แบบสะใจเลยครับ มีแต่น่องอย่างเดียวนะครับ เลยไปฝากพ่อแหลมนำครับ เพราะว่าจากที่เบิ่งคลิปเนาะครับ พ่อแหลมกับพี่คำมอด สไตล์ก็คล้ายๆ บ่าวตุ๊นี่นะครับ คือมักกินของบ้านๆ นะครับ ที่จริงมีปลาซิวปลาหยังนำ แต่ว่าไอ้มื้อนี้ไปก่อนนะครับ รถที่มาขายบ่ทันได้มานะครับ รอบนี้ก็เอากบไปฝากก่อนนะครับ เดี๋ยวมารอบหน้าจั่งสิเอาแนวอื่นนะครับ ของบ้านๆ ไปฝากเพิ่นนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ได้เวลาเดินทางแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวสิไปเอาน้ำแข็งอัดใส่มันเย็นก่อนครับ แล้วก็ไปซื้อผัก พวกผักชีลาว พวกอิหยังเพิ่มจักหน่อยนะครับ ไปฝากพ่อแหลมนะครับ มาฮอดร้านผักแล้วครับพี่น้อง มาฮอดร้านผักแล้วครับ นี่ ร้านประจำเลยครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับพี่น้อง ร้านผักร้านนี้ถืกครับ 5 กำ 20 ครับ โอ้ มีผักกาดดอกนำพี่น้อง โอ้ มื้อนี้ผักลงใหม่บ่มื้อนี้
บ่ได้วิ่งงาน
แม่น สิไปให้กำลังใจ ไปให้กำลังใจลูกสาว นี่พี่น้อง ผักกาดดอก เอาบักบวบ มีบักบวบบ่เนาะ โอ้ นี่บักบวบ ไปฝากพ่อแหลมก่อน เผื่อเราอยากอ่อมนะ ถุงละ 10 บาทเด้อพี่น้อง อ่อมใส่กบ โอ้ หน่วยน้อยๆ นี่ล่ะ กำลังดี หน่วยน้อยๆ ผักแนวอื่นมันอาจจะมีอยู่ดอก
ใบสะระแหน่ อยู่หน้ารถมี
หนูนาขอซื้อน้ำแข็งสัก 10 บาทได้ปะ น้ำแข็งป่น เอาโปะไอ้นี่ เอาของไปฝากพ่อแหลม
เอาของอะไร
กบ
ถ่ายด้วยเหรอเนี่ย
เอาไปฝากพ่อแหลมกับพี่กำมอด
ขยันเนาะ
วันนี้มีแม่บ้านตามไปนำพี่น้อง
โอ้ แม่บ้านตามไปนำ
เออ ไปวัดโกรกกราก สมุทรสาคร
วัดโกรกกราก
หลวงพ่อใส่แว่นน่ะ
สาคูไม่เอาไปเหรอ ไม่กินเหรอ ไม่เอาแล้ว
เดี๋ยวร้านค้ามันกำลังเคลียร์ของอยู่พี่น้อง เอาผักชีลาวกับผักอีตู่นี่เด้อ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ท่าอิฐนนทบุรีนะครับ แวะซื้อน้ำกับผักก่อนพี่น้อง ไปฝากพ่อแหลมกับพี่คำมอดครับ ส่วนอีหล่าเนี่ยก็เอาผ้าพันคอไปฝากพี่น้อง ไปให้เพิ่นโต้ลมหนาวอีก น่าจะอีกหลายมื้ออยู่
อากาศดีเนาะ เตี้ยๆ คือแบบสาหัสแล้วอะ
อันนี้ก็ร้านน้ำประจำครับ หนูนาพาเพลิน นี่มีผสมกาแฟนะพี่น้อง ลูกค้า VIP ครับ โรยกาแฟนำพร้อมครับ ผักอีตู่ เอ้ย ผักอีตู่กับอันผักชีลาว ผักอีตู่จัก มัน 5 กำ 20 บ่ ผักอีตู่เอา 6 กำ เอ้ย ผักชีลาว 6 กำ มัน 5 กำ 20 พี่น้อง 6 6 7 8 9 10 พอดีนะ ผู้ใดอยู่โซนท่าอิฐนะครับ มาเลยครับ ร้านผัก ถูกและดี มีที่ไหน มีที่นี่ครับ พ่อค้าแม่ค้าก็ใจดีใจดีพี่น้อง นี่นะครับ ถุงละ 10 บาท ผัก 5 กำ 20 ครับ ไปเด้อ ลอยไปนำกันเด้อ วัดโกรกกรากสมุทรสาคร เบิ่งฟรี สาวน้อย นี่ล่ะกำลังสิไป นี่ นี่ล่ะซื้อไปพ่อแหลมนี่ ซื้อไปพ่อแหลมกับพี่คำมอดเด้อนี่ เอากบไปฝากเพิ่นนำ เพราะว่าตอนไปศรีสะเกษอัน บอกกับเพิ่นว่าถ้าลงมากรุงเทพฯสิซื้อไปฝากกันเนาะ กบมันมีแต่น่องแหม น่องอย่างเดียวแหม น่องล้วนๆแหม เอาแม่บ้านเอาอย่างนี้ บ่มี บ่มีหน่อย จักบาทรวม รวม พี่น้องเบิ่งนี่นั่น สองถุงบักใหญ่ 90 บาท ของแท้วะ อันนี้ช่องบ่าวตุ๊ JO2 Official ช่องบ่าวตุ๊ เอาไปติดตามได้เลยครับ
ติดตามเลย ติดตามเลย
เออ เอาแม่บ้าน เดี๋ยว ควัก นึกว่าแม่บ้านสิควัก อ่ะ
ว่าสิไปอยู่ไอ้วัดสะพานสูง ไอ้งานน่ะ
มื้อนี้เบิ่งฟรีเด้อ มื้อนี้วัดโกกกาก เพิ่นสิกลับอีสานแล้วก็เลยไปให้กำลังใจเพิ่นจักหน่อย เดี๋ยวก็ไปอีสานยาวเลยบัดนี้ ได้ยังน้ำแข็ง
เดี๋ยวหานี่ให้
เอาหนูถือผักก่อนดิ เอาหนูหน้า หนูหน้า เดี๋ยวนี่ก็ได้ เดี๋ยวนี่ เดี๋ยวเอากองโฟมได้เลยก็ได้ บ่ เออ ได้ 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 ปึ๊บ นี่พี่น้อง กบ สองถุงครับ พ่อแหลมกับพี่คำมอด
ใส่ถุงเลยเนาะ เราไปเท
ใส่ถุง ใส่ถุงเลย
มันยกยาก
จ้า จ้า โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพ้อกันอยู่วัดโกรกกรากครับ ผู้ใดว่างไปให้กำลังใจสาวน้อยนำกันนะครับพี่น้อง ครับ พ้อบ่าวตุ๊กะทักทายได้ครับผม คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ